สุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่เรา ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา ไม่อยู่เมืองกรุงใจก็มง แต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อไรจะกลับบ้านนะ เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจนทั้งอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
นักร้องที่ลงคิวไว้นะครับยังไม่ได้ร้องมาแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ร้องรวดเดียวหมดเลยนะครับ หรือกลับบ้านไปแล้วนะถ้าว่าข้ามไปแล้วข้ามเลยนะครับ เราไม่ย้อนให้นะ
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อไรจะกลับบ้านนะ เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรา จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพล
ครับ
ง
เราเช็คนักร้องแล้วนะครับตอนนี้นักร้องเหลือ4คนเท่านั้นนะครับ นะอีก4คนครับพบกับตลกนะครับ